อุ๋งอิ๋ง ปะทะคนนี้ ถึงกับสนามแตกพี่น้องปะทะคนใดเดี๋ยว แอดสอบพี่น้องฟังว่า ปะทะผู้ใดคือต้องสนามแตกก่อนอื่นเขาก็ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม วันนี้เรามาพอกันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวของกีฬาอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมาฝากทุกท่านครับผมวันนี้เขาก็ มาพอกันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ หลังจากเขาได้เบิงอ่าอีหลาสู่งาน อ่าเกี่ยวกับทำบุญ อ่า พ่อของบอสโจนะครับเนาะแล้วก็ น้องก็มาเดินสายกับบอสโจเพื่อที่จะโปรโมทอ่าหนังนะครับ เพื่อที่จะโปรโมทหนัง ในคลิปนั้นผมในคลิปน่ะผมเห็นน้อง อ่า ไปเบิ่งเขาเตะบอลพี่น้องไปเบิ่งเขาเตะบอลเลยกะ ก็ไปร่วมกิจกรรมครับไปร่วมไปร่วมกิจกรรมการอ่าโปรโมทหนังไอออในระหว่างที่สนามฟุตบอล แต่ในระหว่างนั้นน้องไป เขาไปเบิ่งแล้วก็มี นักร้องท่านหนึ่งที่ร้องอยู่นะครับนอกนั้นก็คือ นุ่นธิดาครับน้องนุ่นธิดานี่ก็เป็นหมอลำซิ่ง อ่า ผู้มีชื่อเสียงคือกันพี่น้องน้องนุ่นธิดา สายหลัก น้องก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็หน้าตาดีเนาะน้ำเสียงก็ดีอีก หลายๆเทื่อน้องก็สะ อ่าที่มาเจอกันอยู่เซเว่นเขาก็เคยเห็นเนาะพี่น้องว่า อ่าน้องนุ่นธิดานี่ก็ น่ารักเป็นตัวน่ารักกับกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ขณะที่น้องร้องเพลงน้องกับมาสเตอร์นี่หลาอุ๋งอิ๋งเฮา ไปร้องนำกัน นั่นคือการจีประชันกันครับ อ่าน้องนุ่นธิดาร้องเพลงจบเพลงหนึ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาก็ร้องร้องขึ้น เท่านั้นแหละครับเสียงตบมือแตกสวดสวดในเมื่อน้องเกินขึ้น ไม่ตัวใดอุ๋งอิ๋งก็ร้องม่วนครับไม่ตัวใดอุ๋งอิ๋งก็ร้องม่วน บ่ต้องว่าไม่ราคาแพงบางคนมาแซวน้องว่าไม่ราคาแพงถึงร้องดี ให้เห็นแต่ละไม้ที่น้องจับเพลงแต่ละเพลงนี่ ร้องร้องแต่ละเพลงพี่น้อง เสียง ปานเปิดแผ่น เสียงปานเปิดแผ่นพี่น้อง พี่น้องบ่เชื่อก็ไปเบิ่งคลิปตอนน้องร้องสดบ่แม่นอ่าไลฟ์สดอยู่วงบุญปุยบันเทิงศิลป์และ อยู่ตามตลาดนัดที่น้องไปร้องซอยพวกอ่าที่เพิ่นออกมาร้องเพลงหาเงินหรือพวก วันนี้พวกพี่น้องน้องก็เขาไปร้องซอยจังซี่ เขาจะเห็นเสียงอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาบ่เพี้ยนบ่หยังบ่ ก็คือคือเก่าเสียงเป็นเอกลักษณ์คือเก่าเสียงยังม่วนคือเก่า ร้องไม่ไหนก็ม่วน อุ๋งอิ๋งร้องไมค์ก็บ่บ่บ่จำเป็นต้องไมค์แพงพี่น้องนี่แหละครับ ของแท้ปานเปิดแผ่น อ่าแผ่นร้องจั่งใดอีหล่าแฮ่งร้องม่วนกว่าแผ่นพี่น้องนี่แหละครับ มาตรฐานของอุ๋งอิ๋งแล้วก็ ในงานนั่นนะครับหน้าฟุตบอลก็มีดารานักร้องรุ่นพี่ๆหลายๆมามาในงานนี่ครับเพราะว่า มันงานโปรโมทอ่า หนังคายอ้อ และผู้สนับสนุนก็จะเป็นบอสโจและหนังคายอ้อมาโปรโมทให้รู้จักหนังครับ เหตุการณ์บาดไม่ดีแล้วก็ เสียงดีเสียงดีทั้งคู่พี่น้องเสียงดีทั้งคู่ระหว่างนุ่นธิดา กับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮากะ เรื่องนุ่นธิดาก็น้องก็ไปเสียงพอเลาะอีกแบบนึงนุ่นอ่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเขาก็เสียงมวลอีกแบบนึงนี่ครับ ผมอ่าสนใจถูกใจที่บอกว่าไอ้ น้องเกินกันเนี่ยเสียงกบปื้อแตกสวดสวดแซวเลยเต็มสนามพี่น้อง นี่แหละครับเอาข้อเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮามาว่า อุ๋งอิ๋งปะทะนักร้องคนนี้ครับนักร้องนุ่นธิดา สายรักกะบ่ธรรมดาพี่น้องคนนี้ก็ดังคือกันพี่น้อง ดังบ่พอหน้าตายังดีด้วยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวจะเอาเรื่องเล่าวต่างๆมาฝากอาจจะเว้าบ่ม่วนอาจจะเว้าบ่เข้าใจปานใดอาจจะเว้า กะพยายามฟังนะครับเด้อจะพยายามปรับปรุง จะพยายามปรับปรุงจะบ่ถึกใจผู้ใดก็ขออภัยนำ คลิปอ่าช่องนี้ทำขึ้นมาเพื่ออยาก นำเสนอวงการหมอลำและอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาให้ อ่า ทุกท่านรู้จักว่า นักร้องเสียงดีนักร้องหมู่ดีๆกะ มีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมนะครับเด้อ ไปให้กำลังใจครับหนังคายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคม อุ๋งอิ๋งจะเล่นบทใด จะเล่นเป็นจังไดคอยติดตามครับคลิปนี้ สวัสดีครับ